หัวไข่หัวไข่มัน
มันมันมันใช่หรอ
เออ
มันไข่เนี่ยมันจะเป็นไข่
เข้มข้น เข้มข้น
เอา
อืม
อืม
เขาก็จะไปกิน
อืม
เออนั่นเลยว่า
ขาวของมันนั่นแหละ
ไข่ปลาตะเพียนหัวไข่ปลา
มาจ้า กินข้าวเด้อ
มันเป็นห้อยปลาเป็นเสื้อเพื่อกันมัน
อืมนั่นแหละต้นต้นตับต้น
เมื่อกลายเป็นไข่ตัว
มาใหม่มาใส่ปะ
หาน้ำเราไปผัด
อืม
งามเนาะ ตัวอ่อนอุรัวดีแท้
นอนอยู่
ใส่บ่วง
โอเค
มันถึงกินอยู่บ่ปวดขาบ่ กินหยังเจ้าอ่ะ
อืม
ไม่ได้ประกอบกับปลาดุกอ่ะ ปลาคอใหญ่เห็นกิน
มันเท่าไหร่เลยติยาย
เขาดีๆถึงแล้ว เขาน้อย
แล้วก็นั่นละ
หมู่บ้านบ่วันอาทิตย์เหรอ
พ่อไปฟังเลยแล้ว
หมอสาวเมื่อนี้
รถเขาวางเลยเลย
เขาเป็นวันวันอาทิตย์
มันจะได้ขายรถ
เจ้าเขาขอไปมาบ่บ่
บ่เจ้าจะซื้อบ้านจ้างเลยหรอ
ว่ามายังไงน้ำหลายปะนั่น
เขาว่าให้ปั้นซะก่อนจังไปว่าน
แล้วก่อนไปนี่นะมันจะคุณจิตเจ้าเขาตะกอนแล้วกันจะไปเอาเขาไปบ้านจะมาเขาก็ได้ ไถรถมาเขาเลย
มาเขาก่อนมาเขาเรียวยังไปบ้าน
อ่า ไถรถมาไถรถเสียพอ
เขาบอกว่าปั้นซะก่อนว่านที่หลังเอา
เออ เออเออ
วันที่หลังแต่วันบ่ได้แห้งเอาไปว่านไว้
ปั้นไว้โลดระหว่างที่
บ่ได้น้ำมาถึงว่านไปเลย แล้วบ่ได้น้ำ
ให้เขามาจะขึ้นกัน
ก็เอาไปแบบไปมาใช่ไหมล่ะ
อืม
มันบ่ได้ว่ามาหลายเดือน
เจ้
เรื่องจะนั่นเลย
แต่ใครว่ารถมันสิมาแน่ถึงมื้อวันอาทิตย์อ่ะ
มาเขานัดแล้วจ้าวันนี้ร่อนไปนัดแล้ว
แต่มาแน่ก็ ว่า ขายแล้วสองสามมื้อพุ่นละจังจังมาเขาก็ได้เอางาน
อืม
น้ำมันนิ่ง
น้ำมันนิ่งดินตะตะกอนตะกอนกันว่านไปคุณๆมันจะเข้าที่นอหมด
เออ อืม
โอ้โหมาจะหนึ่ง
อ๋อบ่ทันมายังว่าจังเนาะ ให้ไถเลยจังว่า
มามันจะไปอย่างละสองคืนน่ะ
มาด่วนแม่นเว้ย
เขาเฮ็ดกับมาหมดนั่นล่ะบ่เฮ็ดไม่ได้มันน้ำหลาย
ไม่มาอยู่
น้ำมันคนนะของเขามันน่าดินทรายนะดินโพนมันคน
แต่ว่าความหมายว่าเราให้ไถก่อน
นะ อืมปั้นแบบ มันน้อมแต่ก่อนก่อนจะมาก็ได้เขามาแต่ไถเขามาก็ได้ มาเลยก็ได้กับพวกนั้นเรา มันมาหลายมือ
มาค่ะ คุณสาลิกา
ไถเราไถต้องห้อยเลยพุ่นละ ไถมันหยาเอาเลย
มันบ่พญดอน
ไม่มีน้ำเท่าไหร่
แล้วนัดวันวันอาทิตย์มันบ่
อืม
ถ้ากินหยังก็บ่แซ่บบ่มัน
มันบ่ถูกปากเจ้า เจ้าสิเอาทอดไข่บ่
อืมเฉยๆแล้ว
เอาแกงเทโพบ่ค่ะ
ไม่กิน
กินไข่ก็ได้แบบบ่กินหยังอะ อุตส่าห์กินให้มันมีประโยชน์
เลือกกินมาแล้วนี่มันมีหน่อยทีเนี่ย
กินได้หมดมันแซ่บ
พัดมะเขืออันนี้ก็ปลาหนึ่ง
มันบ่เหี่ยวเขา
เอาปลาให้เลาแหน่พ่อใหญ่เอา
นี่ก็ปน
ไป
มันเขาว่ามันไม่ได้เลย
กินบ่เป็นดอก กินก็
ข้าวดี
กินน้ำไปกองหนึ่งไม่หลาย
เอาว่า ปวดท้องเจ็บท้อง ยายดอนแล้วจัง
ใช่ไหมกิน
ยายมื้ออื่นนั่นจกปลาแดกใส่หม้อไว้ให้แหน่เด้อสิต้ม
ต้มยังกูยังด้านกับปลาแดกมันแล้วก็ต้มแล้วก็ปรุงไว้ให้
ใส่อยู่นั่นน่ะ
อืม
โอ้แต่ปีใดบุแต่ว่าจักฝนจักยาม ต้มก็บ่ปรุง
ตีจังไหนล่ะกูต้มแล้วกูก็มาใส่ไว้นี่
ต้มมันบ่ปรุง
มึงบ่ได้ปรุง
มันบ่แซ่บ
มึงใส่บักม่วงบ่หยังมาใส่ก็ได้ตัว
น้ำ มันบ่น่ากินบ่ซั้นข้อยไปซื้อเอาดอก ซื้อถุงหนึ่งมาต้มเอา
ปลาแดกปลาคนน้อยนี่หั่นไม่ต้มหลายต้มเยอะหมอน้อย
ต้มแล้วก็อร่อยมันก็ เลยมาถึงจ้ะ
เอาไปซื้อถุงละห้าสิบบาทมาต้มเอาอยู่ตลาด
ต้มมันไป กูก็หลายกูก็แดก
โอ้ คนมาเบิ่งหลายเลย
แต่หลายมันบ่เหม็นจ้ะ
มาจ้า
มื้อหนึ่งแซ่บพอดีเลย
แม่นอยู่
มีเลี้ยงบ่คน
เทลงอีกติล่ะ
ทำไมเนี่ย
บ่
มันแก้มมันแซ่บมันออก สมแล้วไม่กินแล้ว
เมื่อ นั่นวันนี้ถุงเดียว
มันหยาบ
เห็นมันอยู่เฮียงกันก็เลยเอาหน่อยๆก่อน หัวยามมันเหลือจานมันกินบ่แซ่บ
ตู้เย็นไว้
พี่ดอนเจ้าจางติเจ้าโยมเกียร์มาใส่ไป
มันเศร้ากินแล้วไม่ว่ามันแซ่บมันแซ่บ มันพลอย
กินข้าวจ้าทุกคน อันนี้ประเดี๋ยวผู้ใดทำไมยาย
มันไม่อร่อย
แปลก
เค็ม มันผสม เอาม่วงนั่นตำใส่ ต้องสมม่วง
เออมันไปสิ
หลายๆคนอยู่นี่นี่
ก็ชอบเพียงแต่บอกให้เกินดังเจ้า ที่จะแม่ไปตกถึงเลย
โอ้ย
มันจะถูกวันตายนะพี่น้อง
มันของไหน
แม่ตอก
ไม่สาไม่สา
ตุ่ม ให้กูยัง รู้อยู่
ไม่น่าไม่สาไม่ตายนะ มันโคตรตายมัน
อยู่พี่
ไม่ของไหน
ของให้ใช้ว่า
เราหรือว่ามันไปฟังซ้ำกัน
<laughs> บอกว่าไปน้ำเขาสักอย่างเลย
คืนนี่คืนนี่
<laughs> ก็ก็ไปแล้วเออเออนะเขาอย่าง
หาของ ไม่ตรงกันนั่นผมไม่ต้องไหว
มันถึงหลายหลายดีกว่า
เสียความเขาจะก่อนแน่มันอยู่งานนะเขามาจะละกระสอบ เดี๋ยวนี้ อยู่เราอย่าขวางผมก็หน่อย เอากินเจ้าเคิม ขังหนึ่ง
ยาย จะอยากจะอยากแก้กรรมบ่
อืม มีกำนี้เนี่ย
ถ้าเดี๋ยวไปดอนแก้ให้ ไม่ด้านตรวจสอบกันเกิดเกิดกัน เห็นกิ๊บ
ก็ไม่สน
กูสิหัวแล้วกูสิตายหมดเกิน กูสิเปิดนะยายเบิ่งอยู่
ไม่มีตังค์เลยที่รถ
บ่ได้เบิ่งแล้วกูค้าจะเก็บกาเขา
ผัดเผ็ดหมู
แซ่บเผ็ดนี่พริก
ผัดเผ็ดหมูป่า
นี่พริกไทย
หรือบ่เขา
จับกัน
นะ
เออดีมาก
บ่หมูเข้าไปกิน
มันหวานบ้านถึง
กินนี่อะไร
แม่นบ่
นี่ตลาดก็บ่กินบ่เจ้าอยู่ใส่บ่กิน
ไม่รู้แม่ไม่กินเจ็บหรอ
อ้าวอยู่ไหน
เอาเอามาจากเมื่อก่อนนี่แหม่
เอาอันนี้คือว่าหัวตะไคร้หมู่บ้าน
มาแต่เมื่อคืน
คือเนื้อหวานเมื่อก่อน
มาเมื่อคืน
เออ
เอามากิน
มันก็ยังบ่บอกว่าสิไปมื้ออื่นอยู่นั่น
ไปใส่
ไปขอสาว
เอาตียาย
ไปขอสาวสิได้กินเขาบ่ได้กินเขาให้พากันยกพวก
เอาบ่ทันได้ตกลงกันติ ตายบ่บัดนี้ให้ข่อย
อาจารย์โย
เอาพ่อใหญ่ไปนำติล่ะเพิ่นจังบ่กล้า
เตียง
เออพ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่ขึ้นไว้นำ
เดี๋ยวเขาเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้น
ฉันนอนมันก็จริงค่ะ
อุเรไปหั่น
เราก็ไม่แอมไปน้ำอยู่
สรุปแล้วเขาบอกให้ไปสิ
อืม
อืม
คุยกันแล้วว่างั้น
มันคุยกับตัว
เขาคุยกันเลย
บ้านบักม่วงบ้านอยู่ต้นนี่แหม
นี่ลุงว่าบ้านดูดิล่ะ
เอา
เอาว่าเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนใส่ล่ะแล้วมันนี่อยู่ติ
มันคือนุ่ง
เมื่อก่อน
มันควัน
ก่อน
สิคุยแล้วล่ะ
ไว้อีกสองสามมื้อที่เขาว่ากันที่วันเสาร์นี่ก็สองสามมื้อกันเด้อ
มาเด้อจ้ากินข้าว
เมื่อคืนกับมาอยู่เหรอยาย
มาอยู่ติ
วางยังเลยเหรอ
วานเห็นมาอยู่แต่ว่ามาข้าวเดียวจนข่อยอยู่ปุ่น
อ๋อ
เออบอกแกสู้ไปพุ่น
อืม ข่อยย่างไปพุ่น
เราแม่มานี่ติเรามาบ้านหยัง
อืม
มันก็สมมติมาให้
กัน อ๋อ แต่เมื่อคืนพุ่นน่ะ
อืม
เห็นมาอยู่ ข้าวเดียวก็ไปเดี๋ยวเขาไปไต่อยู่ไหม
อ๋อที่จะว่ารถพญวินน่ะนะ
เอาแล้วเลย บอกเครื่องเนี่ยบ่บ่จอด
อึ่งอีหยังคือบ่มีท้องคือบ่มีไส้มันคือขึ้นน้ำแล้วเป็นท้องแฟบไปเลย แต่ว่าฮ้องบัก ดังดังในตัวน้อยๆแหม
ใจเมื่อไรกินเนี่ยมอง
อืมเถอะ
ป๊าด มีตัวเดียวแหมฮ้องกูมันก้องงานนา
เครื่องยังเลย
มา
เสียงหมาตด
มันฝัน
ทัน
งูตอดมันตัว
แค่แค่
งูเต้นใจห้องนี้ตัวหนึ่งงูขาบ
บ่
มันฝันงูกัดมัน
ตัวใหญ่บ่ยะ
ไปแล้ว ไปแล้วแบบนั่นเลย
น้อย
กูปล่อย กูปล่อยไปแล้วมันกูไปกิน กินมา ให้กูกินมันมาหลิน งูเต้นใจแบบเดียวห้องแยกตัวหนึ่ง
งูเนี่ย
งูอย่างเหี้ยไง น้อยๆก็ตัวนี้
แล้วมันกัดแล้วมันเป็นอันตรายบ่
บ่
อืม
ปลาที่ตนเนี่ย
อันนี้บอก เอากินจะบักแว้บักแว้
หึ
ยองให้กูเจ๊งหมุนเหมือนว่า
บักฟ้าน่ะจัดอย่างเดียวเด้บักกันน่ะ
การเราคาบก้าวมันก็เต้นใจเต้นใจ
เต้นใส่ราคาหางซิดเด้
ไม่โอ้บ่ไปถ่ายเอาให้มันเลย แล้วบ่เห็นบ่
เต้นน่ะเต้นจอบแล้วก็เล่นก็เต้นหนี
แต่ว่ากูไปใส่แน่นอนมันกูไทยได้คลิป
เอา
เต้นก็เต้นใช่หมาดีว่างูอะไร
เขาถ่ายแค่นิดนิดนิดเดียวเพราะว่าของเจ้ามันคนหลายอยู่
บ้านนี้
บ่หลาย
บ่อยมันเห็นอย่างไรบนโลกหงายอยู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวสิว่าทารุณสัตว์อีกละ
อืม
ถ้าขนาดขั้นสมปากกับว่าทารุณสัตว์นี่บ่ทารุณสัตว์อีก
มันไม่น่าดู
บ้านนี้ก็
ยายบ่ได้ใส่ถุงมือ
จินตนาการเองอีกแล้ว
บ้านนี้ได้ปล่อยกับกูเพ่งไปลาไปกูดื่มน้ำคือดอกวันเนาะ มันอยู่ดังดังใจสาร
เดี๋ยวสิให้พญาดอนรักษาเจ้าเด้อปวดหม้องใด
กินปลามาเลย
เขาบอกปวด เนี่ย
เศร้าปวดละ เดี๋ยวมันจะปวดตื้ม
พญาดอน เจ๊กันเจ๊กันมีเป็นได มีบ่
เอาให้เช็คบุญก่อนว่า
ก็เจ๊กบุญก่อนแล้วเป็นจั่งใดกึดกึดจักบาทกันนะ
เดี๋ยวเราเห็นก่อนเราจะสิเราจังอันนั้นแต่เราบ่เคยเห็นเราก็สิบ่อินกับเฮา
พญาได้เบิ่งบ่เชื่อมจิต เออได้เบิ่งข่าวเชื่อมจิตอยู่ติ
ปลาแซ่บดีมันเค็ม
เราต้องเห็นข่าวก่อนเราจังสิรู้จักแต่หั้นเราก็ไปนำเฮาบ่ได้ไปเห็นภาพก่อน
สองผัวเมียรักษาน่ะแหม ไปเฮ็ดหยัง
แกทำไมที่จาง กินไปกินมาจาง อืมอืม
ไอ้นี่เราก็กินจางวันเถี่ย
อ๋อมันกินจางก็ได้นี่เหรอ
ติ
แต่ก็กินเค็มกูยังเป็นความดันอยู่
อ่าแล้วเดี๋ยวมันพอดีมันพอดี
เอื้อนอุ่นกินอีกไม่ได้ที่กินเค็ม
บ่ บักบิ๊กอยู่บ่นี่
มันเห็นยังมันก็บอกกิน บักม่วงรถน้องงามเหมือนเราเบิด
เอากล้วยพุ่นแหมพ่อใหญ่
ใจเมื่อไหร่
พุ่นแหมข้อยซื้อมาอยู่เลย
ก็ปัดยังไงไป
ไม่ไม่ใช่
นี่หยัง
ไม่บาง บางม่วง
อ้อเดียนไงวะบัดนี้
เออมันหงายโลด
นี่หมดมื้อนี้ล่ะ
เรื่องนี้บ่ล่ะ
หมด มื้อนี้มื้อนี่ เอาอีหลี
แล้วข้าวไม่อีกจะมีพายุเข้าอีกสิบ่ว่าใช่
หมดแล้ว หมดส่งแล้ว
นะ
ไป
อย่าทะเลาะกันนะ
น้ำเจ้าคุณลงไว้เถอะเจ้าเป้งไปเถอะ
เป็นลงสา แล้วกลมนี้ผัด
น้ำกาไหลออกมาทางนี้เลย
ไปไปใส่อยู่
หัวยืนมองส่งพอนั่นแหละพอเขาพอเขาเป็น
โอ้ ย มันไหลมาจากไหนถึงน้ำไหลถึงโคกถึงยังไง
อ๋อทางพวกทางพวกมันสูงมันกดไม้มันสูงเหมือนกันล่ะ
ทางหุ่นน่ะมันต่ำอ่ะ
ที่ไหนล่ะ
เอามีดวางมีดวางวางมีดเออ
น้ำไหลไหลขึ้นโคก
ทางหุ่นมันต่ำมันจะมันสิไหลเข้าหูทอได้เดี๋ยวนี้
ตามมึงก็ไปเบิ่งให้เป็นหยัง โอ
มันจะโตอยู่
้ แสดงว่าตาร้ายจนเนาะ คนไปเบิ่ง
อะไรมันไปยืนบังเลยฮะ
ที่ไปลงไปไหลขึ้นโคกได้ไหลน้ำไหลโจกๆดูอ่ะ
หายก็ได้โก๊กพะอุงอ่ะนะ
มันคนมามันก็ต่ำลงไปพุ่นตัวเนาะ
เอา แล้วก็จะไหลพุทธนั่นจะไหลกลับขึ้นมาพี่ยังไง
มันทางมันสูงว่าไงนั่น
ทางตรงนั้นมันหุ่นมันคุมอยู่ทางหุ่นมองถนน
น้ำมันไหลน้ำมันไหลแล้วมัน มันสูงมัน
พอไปไหลขึ้นเลยนี่
มันไหลลง พอเขาเปลงประจำอยู่เนี่ยอยู่แถวหวาน
แม่มาไปเบิ่งหันมันก็มีน้ำไหลเขา
นะ
โอ
วางคำน่ะ
้ย
เอากันว่าไปยืนบังมันบ่บ่จัดเลยมันไหลโคอยู่ที่นี่
เป็นตาดีเงี้ยตาลายเลยนี่
เออเดี๋ยวไปเบิ่งไม่เอา
ไม่เบิ่ง
ไปเบิ่งกระเทียมกูว่าสู่ดอก
ตอน
มาสู่กูดอกว่าติ
เออ
ตอนนี้มันฝน
กูได้ขวดน้ำบอกด้วยไหม
ตอนนี้มันฝนมาตกแล้วมันไม่น้ำอะไรยาย
เมื่อไหร่จะไปเบิ่ง
มันเศร้านี่ไหม
คนยางออกมันนี่ก็ไปตัดไม้อยู่หันไหลโจกโจกดู
มันบ่ไหลตัวมันไหลไหลเพราะมันย่อยๆมานี่นี่มันบ่ไหลนี่
ย่อยที่ไหนล่ะมันไหลลงก้นท่อไปพุ่นน่ะมันจะไม่ไหลขึ้นโคกได้ฮะนี่
อ๋อ เออเออไม่ต้องมาเถียงหรอก ผมบอกว่าแค่นั้นแหละ
บ้าทวงกันเลยเด้อแบบนี้
เออเดี๋ยวมาแล้วก็สิย่างอ้อมบ้านเหรอ
มาไหนมันน่ะ
เรียนบางเรื่องแท้อยู่ แล้วกล่าวว่าบวชเลย
เจ้าก็ไปดำลาเพียงแต่ยาย
ไปยังไงล่ะน้ำไหลอ่ะ
เอา
น้ำไหลออกมันน้ำไหลเขา
เออ ก็เออก็แล้วตัว
น้ำมันไหลมาทางเขาพี่
โอ้
มันไหลขึ้นทอมาถึงที
น้ำอยู่ก้นทางทางบุญทางบุญมันมีน้ำมันเลยน้ำไหล
ว่ามันไหลเขาน้าถึงที
ไหลเข้ามาเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์ดอนเกิดดังยังบาดกันนะ
เออ
แต่ว่าดีเนี่ยอ่านหนังสือตื่นแล้วกูอ่านออก
เออเกิดดังกัน
ปล่อยไปตัดไม้อยู่หันมันก็ไหลโจกโจกดูมันน่ะมาแห้ง
เป็นอะไรท่าน
น้ำสิเบิด
ท่านพี่
ปลาแซ่บปลามันเอาเลย
ท่านพี่เจ้าค่ะ
ถามน้องหญิง
น้องหญิง
ผู้สูงมาดันมันจะมาสิไหลเขาได้
น้องหญิงอำคาเตะ
เสียงมันมือแบบนี้
เออตั้งแต่เบิ่งนะมาเท่าไหร่แต่มันฝนมาตกก็สิบ่ไหลเลย
เป็นจังไดน้ำไหลมันก็บ่ไหลเข้าหรอกพ่อใหญ่
เอา เออก็เป็นอะไรไปเปลี่ยน
น้ำ
เป็นน้ำเครื่องคูก็บ่ไหลขึ้นฟ้า เจ้าของเคยเห็นบ่ยังเหรอเนี่ย
ทอมันอยู่สูงอยู่
เออ แม่เขาไหม
คนใหม่
เอานี่เบิ้งเบิ้งนี่เดี๋ยวไฟไปเบิ้งมาให้
เล่าแล้วผมพูด
เบิ้ง เบิ้ง
ต้องเขาว่า
พี่เบิ้งเลยทำไม
เราบ่ฮู้ดอกต้องเอาเอาตัวอย่างนั้นให้เบิ่งก่อน
เอาควายไปตี
เอากลางๆมาให้เราเบิ่งแหมต้องเอาเริ่มแต่เริ่มเรื่องเริ่มแรกอะ
ต้องหาวิญญาณ
เจ้าสิมาจั่งใดไปจั่งใด